ดูดวงชะตาปี 2566 คนเกิดวันเสาร์ ดวงคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ มีดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทน ตามตำนานกล่าวกันว่า พระอิศวรสร้างพระเสาร์ขึ้นมาจากเสือ10ตัว จึงทำให้คนที่เกิดวันเสาร์มักมีลักษณะหน้าใหญ่ใจนักเลง ขี้โมโห แต่ก็มีน้ำใจ ทำให้เป็นคนกว้างขวางและมีเพื่อนมาก สำหรับการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ในปีพ.ศ. 2566 จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาดูกันต่อได้เลยครับ ดวงการงาน โดยพื้นดวงเป็นคนจริงจัง เคร่งเครียด ทำให้ทุกข์ใจได้ง่าย โดยเฉพาะปีนี้ คนเกิดวันเสาร์จะเหนื่อยหนักเป็นพิเศษ มีคนที่จ้องหาเรื่องบริวารก่อความยุ่งยากเดือดร้อน ทำให้ต้องบริหารจัดการเรื่องบริวารลูกน้องให้ดี แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ดวงการเงินเป็นปีที่มีดวงเสียเงินมาก แนะนำให้ลองแก้ดวงด้วยการเสียเงินตกแต่งรถ รีโนเวทบ้าน บางท่านมีดวงได้เงินจากความเป็นความตาย ประกัน หรือมรดก ไม่ควรลงทุนหรือกู้หนี้ยืมสิน ดวงความรัก คนมีคู่อาจมีเกณฑ์จุกจิก ทะเลาะกับคู่ครองได้ง่าย ต้องใจเย็นๆ ควรเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไม่อย่างนั้นจะสามารถทำให้เรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ คนโสดควรพักเรื่องความรักไว้ชั่วคราว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Mutelu Channel ด้วยนะครับ